หนมผิงกล้าไปอยู่ห้องเดียวกับคนแปลกหน้าไหมสามสิบนาที พี่ให้ สามพัน ถ้าอยู่ครบเวลานะ
กล้าค่ะ
นี่ครับเอ่ออยู่ห้องเดียวกับคนแปลกหน้าไหมสามสิบนาที พี่ให้ สามพัน
สองคน
สองคนสองคน
แปลกๆหน่อยแต่
ฮัลโหลครับ เรารู้จักกันมาก่อนไหมพี่ถามก่อน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ
สามสิบนาทีเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็กดร่วมอ่ะจะอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้า
ได้ชมพูห้ามขาดห้ามหลุดขาด สามพัน จบเกม อ๋อ โอเคครับ
อ่านกฎข้อต่อไปให้พี่หน่อย
เสียงสัญญาณเตือนขึ้นป้อนขนม พี อาร์ ทันที ไม่ทำหัก ห้าร้อย ต่อครั้ง ต้องสัมผัสร่างกายทุก ห้า นาที ไม่ทำหัก ห้าร้อย ต่อครั้ง
ต้องพูดจีบทุกหนึ่งนาที ไม่ทำหักหนึ่งร้อยต่อครั้ง
เริ่มเลย
หนูน่ารักนะเนี่ย ตั้งแต่พี่เข้ามาเนี่ย
เขินเลย
ยังไงเราไปเอาข้าวเกรียบก่อน
ลองรสนี้
โอเคหนูชื่ออะไรอ่ะ
ขนมผิงพี่
เจครับ เจไดอยู่ปีอะไร
ปีสามค่ะ
ผู้สนับสนุนวันนี้คือข้าวเกรียบ พี อาร์ นะครับ
โอ้เขินว่ะ อันนี้แอบเขินนะครับ ผมพูดตรงเลยนะครับ
ป้อนกันก่อนเราบอกอีกอะจีบกันอะ
หนูป้อนบ้างเผื่อมันจะอร่อยขึ้น
ปากเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบว่าเจี๊ยบเลย
ห้องนี้ไม่มีเวลาบอกนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกเวลาให้เอง โอเคไหม
โอเคครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามนาที
อ่า
พี่แอบดูอยู่ตลอดนะ อย่าเข้าห้องน้ำด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่ไม่เห็น
เข้าไปทำอะไร
พี่จะรู้ไหมล่ะ
พี่ชอบคนเด็กกว่าหรือว่าแก่กว่า
ชอบเด็กกว่า
แปลว่าพี่ชอบหนู
ก็พี่ไม่ได้พูดนะ แต่หนูเข้าใจถูกแล้วแหละ
เริ่มเอ็นแล้ว
นี่นะครับ สัมผัสอยู่นะครับ
บ้าเขาจับมือกูไม่ได้บังคับ กูบังคับจริงแต่กูไม่ได้บังคับ
เฮ้ยนี่ไงสัญญาณ
จบแล้ว พี่จบปีสี่ตอนไหน
พี่จบแล้วครับ
รับปริญญายัง
รับสิ้นปีนี้ ถ้าหนูว่างๆ ไม่มีอะไรทำไปมาหาพี่ได้ มาช่วยถือของอะไรเงี้ย
แสดงว่าต้องมีคนให้เยอะ
รุ่นน้องผู้ชายทั้งนั้นเลย ผู้หญิงพี่ไม่ให้มา
อันนี้ร้อนตัว อันนี้ร้อนตัวนะ
พี่โคตรเก่งอ่ะ ผู้ชายคนนี้
ต้องสัมผัสร่างกาย จิ้มจิ้ม
จับมือ
เอฟ ซี พี่ว่าทำไง
พี่ไม่มีหรอก F ทรง เอฟ ซี อ่ะ แต่เนี้ยพี่อยาก F หนูอ่ะ
หอจ้าหวานเจี๊ยบ
ถ้าคุณอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองคุณจะทำอะไรครับในสามสิบนาทีนี้
มันมาเล่นแข่งจ้องตากันจ้องตา
มาดิ
แล้วถ้าหนูแพ้อะ
ถ้าหนูแพ้
หอมแก้มอ่ะหอมแก้ม
แข่งก่อนแล้วกัน
อ่ะ
หนึ่งสองสามพี่ว่าตอนนี้หนูคิดอะไรอยู่คิดอะไร
ว้าว
อันนี้เสียงหัวใจพี่หรือเปล่า
มันดังจนหนูได้ยินเลยเหรอ พี่หลับตาหนูโชว์กล้องแล้วว่าพี่คิดติดหรือไม่ติดติดนะครับเอ้าหนูแพ้แล้วเนี่ย
เฮ้ยหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หนูกระพริบตา
หนูแพ้หนูป้อนขนม
สามสิบนาทีแล้วทุกคนเฮียมึงต้องทุบดิมึงต้องทรมานดิทำไมมีความสุขวะหมดเวลาแล้ว ไม่มีหักเงินเลย สามพัน เต็มครับเอาแต่พี่ได้บอกไหมว่าต้องหารกันอะ
ยินดี
เดี๋ยวพี่โอนให้ โอเคไหม